สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ เราวิ่งเข้าจากคอได้จ้า
<laughs> ว่าอย่างทำดิดปู่กับหลานน้อย แล้วก็รักต่างวัยด้วยกันนะครับ อ้าว เอาข้าวไป เด็ก
หนูไม่กิน
ๆเอ้า
ดูจัดมัน
อิ่มแล้วเหรอ อ่ะ
กินเนาะ
มาครับกับอาหารเช้ามื้อนี้
ไม่กินหนูกินแล้ว กินอันนั้นขนมปังหมดไปแล้ว
กับ หูหมู โอ้ไม่แม่น
แล้วจ้ะมา
หูงัว
เอาก็จงมาหลายจังอืม
แล้วมาหลาย
ลองนี่สักกล้องตรงนี้
หนู
อาจารย์ที่กิน
เด็กๆกินแล้วเหรอ
หนูกินขนมปัง
มาลองชิมหูงัว
กินกับพี่เตยหน่อยเนาะ
หมด
ลงมา
กิน ตากินข้าวมานะ
ความพิเศษของมันคือหย่ำปุดปุดปุดนะครับ
นั่ง
นี่ไง
ที่นั่ง
หมูเหรอ
ที่นั่งที่นั่ง
อ๋อ
อืม
เสียงอะไรมันดัง
เฮ้ยเตยได้ใส่เสื้อสีชมพูงามเสียผู้สาวแท้
อืม
<laughs>
เสียงเหมือนกัน
สีชมพูกัน แต่ของผู้ตาเนี่ย
แปลกกับเพื่อน
แดง
ไปกีฬา
<laughs> แปลกกว่าเพื่อน
แดงเจียงครึ่ง
ไปงานทุ่งได้ชุดกีฬาเตี่ย
กีฬา
ใส่ชุดนอน
กับชุดนอนมั้ง
อืม
แม่เข้ากับปู แม่เข้ากับปูเพราะว่าเสื้อสีเขียวเหมือนกัน
เหรอ
<laughs>
มันเข้ากับพี่ใบเตย ก็จะแปลกสุดแล้ว
อืม
มี7 คน
ฟ้าจะตื่นหาวอีกแล้ว
มันนวด
ถ้าอยู่มีลมอยู่
อืม อร่อยไหมพี่เตย
เป็นอาหาร
นี่กับบุกเจียวเลย
แปลกๆ
เอาวะ
คุณซื้อมาบอก
เนี่ย
เอาอยู่ ไปให้หน่อย
เจียวอย่างนี้
เอาคนที่ไปทำ คนขาย
มักตัว มักตัว
คุณซื้อมาบอก
มักตัวมิ้นตา <laughs> ต้องทิ่มหน่อยไป
อืม
หวานอยู่
มักตัวหน่วยแรกนะครับของปีนี้
อืมครับ
ปาดพริกเจ้านี่เผ็ดดี
อืม ลองใช้ลอง
ลังเจ้าก็บ่เผ็ดคือยังเอาใบตองมาขัวขายเนี่ย
เอาเลยกินเลือกเอาเลยลูก
เอาใส่ข้าวด้วยลูก
อืม
เต็มปั่น
หึ
ใช่
กินอะไรยินฟัน
นี่ไง หนึ่งชายเขาเรียกนี้ทำเรียก
เหรอ
มันก็เลยยิน
เนี่ย เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ มันเป็นยา ที่ปลูกผักไปได้กินเนาะกินเพื่ออะไร บ่แม่นว่าความมักซื่อๆกินเพื่อให้มันเป็นยา บำรุงร่างกายเจ้าของเพราะว่าร่างกายของ ทุกอย่างมันจะ ดีมันต้องดีออกมาจากข้างใน ทุกอย่างมันก็บ่แซ่บ
เลือกจากกิน
เอาข้าว
ยังไม่หมดเลย
เอา
อืม <laughs>
อะไร จริงเหรอ
ผักกินของหลับครบเลย
มาผักที่
เลือกจากกิน
คือแบบ
ไม่ได้กินสายของท้ายเลย
อันนี้ใบคิงเหรอ
ใบขิง
นี่คือใบไผ่เนาะ
กินได้ ชุบน้ำมัน
ใส่กับซุปหน่อไม้ซุปนั่นคัก
ก็ผักแพรวนี่บอก
อืมอืมอืม
ไม่แม่น
พวกข้าว
ผู้ข้าว
ปูข้าวอย่างไม่ได้กินอ่ะกินวันละใบ
อืม กินอะไรล่ะ
นี่ก็ผักกระเดา
เออ
ผักกระเดาครับ เจอกัน ภูพิง หนูกินผักเป็นยัง ก็ชอบไม่ชอบกินใช่ไหมไปกินหน่อยนะ แล้วใบเตยนี่บ่กินฮอดแม้กระทั่งหอม ถ้าติดอันอาหารมากก็ต้องเคลียร์ออกซะก่อน กุศโลบายก็คือป่นให้ละเอียดผสมในอาหารเลย ซ้ำเฮ็ดอาหารเด็กน้อยหมดแล้ว
แต่ว่าถั่ว หนูกินอยู่ถั่วฝักยาว
อืม
ในกระเป๋า หนูชอบกิน ถ้าหนูกินเปล่าๆหนูไม่กินแล้ว
ก็ต้องกินกับผักโอ้ กินกับอาหาร
หนูไม่ชอบกินเปล่าๆมันขม
อืมไม่ขมหวาน
อะไรขม
ชิมดูอันนี้อ่ะ
ถั่วฝักยาว
ไม่ขม
ว้าวไม่เอา
อืมชิม
เอา
อ่ะให้ก้อนกินดิ
อันนี้ถั่วอันนี้เป็นถั่วฝักยาว
ให้ก้อนกิน
ปลูกเองนะเนี่ย
ถั่วสวนนี่ดิ
ก้อน
ถั่
เอาลองให้มันกินให้ลองให้มันกิน
ว ฝักแรกเลยด้วยนะ
โจ๊ะ
โชว์พี่บิงอ่ะ
กินโชว์หน่อย
อาการดิ
นั่งกันด้วย
อืม
หวานด้วย
นั่น พูดที่กินผักอ่ะ
อืมหวาน
อร่อยไหม เออ
อ้าว
ซิม
มาไหมพ่อมา
นั่นเห็นไหมน้องยังไม่กินเลย
<laughs>
ช็อตฟิวเลยเหรอได้มัน เวอร์เลยเหรอ
นั่นหนูพูดไม่พูดป้าเลย
ไปหาซื้อหนูเมื่อวานเนี่ย เข้าไป ตอนในตลาดอัน บ้านคอกสร้างตลาดอันสะไคร่พุ่นน่ะ
ไม่กิน
เพราะว่า
เช็ดปากไหม
ถามสายันเขาว่าเราไปซื้ออยู่หั่น
ให้น้องเช็ดปากก่อนลูก
มียายหนึ่งเล่าที่อันเอามาขายเพราะมันเป็นหนูไทบ้านหนูไทบ้านถ้าเพิ่นไปห่างบ่วงห่างหยังได้
เออ
เพิ่นจะเอามาขายนะโอ้ยแฮงมักซั่นเนาะ
เออ
หนู
มื้อนี้เพิ่นบ่มาขายจ้อย
ไม่ต้องผักชี
อืม
อืม
เช็ดปากนะพูดดิ หมอ
อะไรเหรอ อะไรก็ได้
<laughs>
โอ้เหมือนขนมเหรอแม่
อืม
ไม่เหมือนขนมเหรอ
จะ10 โมง
กระดาษเหรอแม่
เยี่ยมเลยนะครับผม อาหารวันนี้
อ่า
กินเบิดทุกอย่างก่อนครับบ่กินเบิดทุกอย่างมันสิบาป
ให้มันนั่งเล่นกับพี่เตยก็ได้ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วเหรอ ฮะ อิ่มยัง ล้างมือได้ด้วย
นะไปเลยลูกไปเลย
ก่อนยังไม่อิ่มตัวเองเลย มานั่งก่อน
<laughs>
เนียนเนียนเลยเหรอ
เนียนเนียน หัวดีเด้เนี่ยนะ
มือเปื้อน
หัวดีก็มู
มือไม่ได้เปื้อนไม่ได้จับเลย
อ่ะ สุดยอดอาหารเช้าวันนี้นะครับผม ออกรสออกชาติถือว่า ก้อย หูงัว
นะอีกคำนึง
ก้อยหูงัวนะครับ ครั้งแรกที่ก้อยแล้วก็ครั้งแรกที่กินแบบนี้นะครับ บนนึกว่าจะมีขายแต่มีขายที่ตลาดสีไข่ไม่ใช่ ตลาดอะไร
ข้าวสาร
สาไข่
ข้าวสาร
ข้างโรงพยาบาล ข้างโรงพยาบาล สีไข่โอ้ยเนาะ สาไข่
ข้างมันจะสายันบ่
สีไข่มีอยู่บ่
แม่น หรือว่าบ้านคอกสร้างอะไรเนาะครับผมเอา
มาแล้วมาแล้ว
สำหรับคลิปนี้ คงจะไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับผม
อยากอยู่เปล่า
เจอกันคลิปต่อไปเนาะผมแล้วก็พร้อมทุกคนก็คงจะขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>